ทุกคนค่ะและตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่นี่ค่ะ บุรีรัมย์ค่ะ เรามีที่ที่อยากไปนะคะที่นั่นก็คือสนามช้างอารีน่านั่นเองค่ะ สนามกีฬาที่มีความจุถึง 32,000 คนค่ะ ไป
ดูสภาพกูสองคน
อันหนึ่งบ่แม่
สวัสดีค่ะคุณกำลังอยู่กับนิดใน Pathama Channel ค่ะทุกคนค่ะและตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่นี่ค่ะ บุรีรัมย์ค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะนิดอยู่ที่สถานีรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะคะหลังจากที่เรานะคะฝ่ามรสุมในช่วงตี 4 ตี 5นะคะของวันนี้นะออกจากสถานีอุบลราชธานีนะคะมาถึงสถานีจังหวัดบุรีรัมย์นะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 8:30 และ 8 โมงแบบจะ 40 แล้วนะคะบรรยากาศสบายมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงมรสุมเนาะฝนตกนิดๆนะคะนิดก็เดินเล่นชิลๆนะคะอยู่ตรงชานชาลานะคะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครนะคะเนื่องจากว่าพอรถไฟมาถึงนะคะทุกคนก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะเหลือแต่ดิฉันกับคุณโอเพื่อนรักนะคะที่ยังอยู่นะคะ ซึ่งทุกคนค่ะเดี๋ยวทุกคนจะงงนะคะว่าทำไมวันนี้นี่ถึงมาบุรีรัมย์นะคะสาเหตุที่นิดมาบุรีรัมย์เนี่ยเพราะว่าเรามีที่ที่อยากไปนะคะที่นั่นก็คือสนามช้างอารีน่านั่นเองค่ะ แต่นี่ดูแผนที่แล้วจากสถานีรถไฟนะไปสนามช้างเนี่ยต้องเดินทางประมาณ 5-6 กิโลเลยนะทุกคนในนี้ดูก่อนว่ามันจะมีรถประจำทางอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก่อนที่จะดูรถประจำทางไปอารีน่านะคะนิดก็จะหาแวะที่กินข้าวก่อนนะคะเพราะว่าหิวข้าวมากเลยยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินแวะไปแถวๆนี้ดูดีไหม นี่ผู้ร่วมชะตากรรมของเรา ผู้ร่วมชะตากรรมของเราค่ะ ยังไม่ตายนะคะทุกคนค่ะท่านนี้ <laughs> คุณโอลี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสนามช้างอารีนานะคะเดี๋ยวนี้จะไปหาลูกชิ้นยืนกินก่อนนะคะเราจะไปตามรอยน้องลิซ่ากันนะโอลี่นะไปกันเถอะค่ะเราไปหาลูกชิ้นยืนกินกันเถอะค่ะซึ่งนี่ก็ไม่เคยรู้เลยนะคะว่าลูกชิ้นเขาอยู่ไหน Let's go ไปกัน Let's go Let's go Let's go ทุกคนตอนนี้ออกมาหน้าสถานีแล้วนะคะดิฉันก็คิดว่าอ๋อเราต้องเดินออกไปอีกหน่อยแล้วเราถึงจะเจอกับลูกชิ้นยืนกินทุกคนหน้าสถานีอยู่ตรงนั้น ลูกชิ้นยืนกินอยู่ตรงนี้ ก็คือบอกมาเลยว่าเป็นฟู้ดแลนด์ของสถานีรถไฟก็ยังจะใกล้กว่านะจ๊ะ สมกับเป็นเมืองฟุตบอลจริงๆเลย สวัสดีค่ะ
ไม้20จ้า
ค่ะ2 ไม้ 20ค่ะร้านแรกเลยนะคะ
3 ไม้ 10 บาทค่ะ
3 ไม้ 10 บาทแม่ค้าน่ารักมาก เมนูไหนแบบนิยมสุดคะยอดนิยมสุด
ก็จะเป็นลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์ที่ร้านทำเอง
โอ้
มีทอดนุ่มทอดกรอบจ้ะอันนี้เป็น signature ของที่นี่ค่ะ
อ๋อนี่เป็น signature ลองกิน signature ดูไหมทุกคน อุ้ยน้ำจิ้ม
10 บาทค่ะ
เรียบร้อย 10 บาทค่ะ ทุกคนค่ะจริงๆมีหลายร้านมากเลยนะคะอยู่ด้านใน นี่ เดี๋ยวลองชิมให้ดูเขาบอกว่าเป็น signature ของร้านเขา นี่น้ำพริกเขา ลูกชิ้นยืนกินตามน้องลิซ่า อร่อยกรอบนอกนุ่มใน ตัวนี้เป็นหมูนะคะ พริกเผ็ดมาก ตัวนี้เหมือนลูกชิ้นปลาแต่ว่าตัวนี้อร่อยกว่า ลูกชิ้นยืนกินที่นี่เขาเสิร์ฟเป็นถ้วยอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ผักเคียงเขาก็คือแตงกวานะจ๊ะ ลองชิมดู3 ไม้ 10ทุกคนถูกมากใครที่อยากกินนะคะมากินได้นะคะที่นี่นะคะ มาค่ะทุกคนตอนนี้คือแวะกินข้าวนะคะที่ร้านข้าวขาหมู ใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะคะใกล้คือใกล้เลยทุกคนสถานีรถไฟคือ ข้ามมุมมาก็คือเจอเลยนะคะ แวะกินข้าวขาหมูกันแล้วที่ใกล้กว่านั้นก็คือนี่ค่ะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมกะสโตร์พวกขายสินค้าของบุรีรัมย์นะคะก็คืออยู่ใกล้ๆเลยนะคะเลิศเวอร์ เอาจริงๆนะเมืองบุรีรัมย์เนี่ยไม่คิดว่าจะเงียบขนาดนี้ฉันคิดไปเองคนเดียวไหมรู้สึกไหมว่าเมืองมันเงียบ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันยังไม่มีบอลหรือเปล่าวันนี้ไม่มีแข่งบอลก็เลยคนยังเป็นเงียบๆอยู่นะคะ เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะคะพอกินข้าวเสร็จมีแรงแล้วเราก็จะได้มีความคิดนะคะว่าเราอยากทำอะไรต่อนี่ข้าวขาหมูทุกคน นี่ข้าวขาหมู อุ้ย อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
ปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้
เดี๋ยวชิมน้ำจิ้มให้ก่อนนะคะ
สวยๆหลายแบบหลายรูปทรงราคาเริ่มต้นที่10 บาทเท่านั้นเองพบสินค้าลดราคาสุดพิเศษมากมาย
น้ำจิ้ม เด็ดมากเปรี้ยวมาก อร่อยทุกคนจับ ขาหมูอร่อยผักดองดีมากทุกคนอร่อยมาก ผักดองแซ่บน้ำจิ้มคือจี๊ดจ๊าดถึงใจขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ทุกคนคะเราถึงสนามช้างอารีน่าแล้วค่ะช้างอารีน่าอยู่ด้านหลังค่ะตอนนี้เราอยู่ตรง store นะคะตรงที่เขากินข้าวแล้วก็มีช้อปปิ้งนะคะซึ่งตอนนี้เรารับประทานอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้มากินข้าวเนาะแต่ว่าทุกคนค่ะเราจะพาไปดูความยิ่งใหญ่อลังการค่ะของที่นี่กันค่ะคือดิฉันถามคนขับรถแล้วนะคะเขาบอกว่าตรงเนี้ยเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันจะมีพวกเรือนแคคตัสนะเป็นแบบพวกเรือนแบบจัดแสดงพันไม้กล้วยไม้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปดูที่นั่นกันนะคะ มีโรงเรียนสอนขับรถด้วยว่ะคนดูมีโรงเรียนสอนขับรถด้วยอ่ะ โอ้ my god บุรีรัมย์นี่มันอะไรขนาดนี้โหดูอันนี้คือจุดถ่ายรูป ถามว่าเพื่อนดิฉันพาดิฉันไปถ่ายไหมไม่ทุกคนดู โหมัน เวอร์วังอลังการอยู่นะทุกคน ซ้ายมือเป็นอย่างนี้นะคะ โหแกฉันอยู่ที่นี่ทั้งวันอะ จุดถ่ายรูปเยอะมาก อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ป้าติโถ ป้าติโถ ทุกคนดู ยอดเมืองจำลอง ทุกคนคะตรงด้านหน้านี้ตรงนี้นะคะจะเป็นเมืองจำลองนะคะเมื่อกี้คุณพี่เขาบอกว่าจำลองมาจากปราสาทพนมรุ้งนะคะเป็นส่วนที่จำลองมาไว้เนาะเขาว่าอุ้ยแต่สวยทุกคนเราเข้าไปดูได้ใช่ไหม ส่วนตรงที่นิดยืนอยู่นะคะเป็นเหมือนกับลานกิจกรรมนะคะลานอเนกประสงค์นะทุกคนดู นี่เป็นลานกิจกรรมลานอเนกประสงค์นะคะ ตอนนี้เขากำลังตัดหญ้าอยู่นะคะ ส่วนนั่นนะคะคือคนอ้วนที่ไม่ยอมพาเราไปนะคะทุกคนดูร้านค้าดูร้านขายของ นี่มันเริ่มจากตรงนี้อันนี้คือร้านค้าหมดเลยนะทุกคน เนี่ยมองตามคุณพี่เสื้อส้มที่เขาเดินไปเนี่ย อะไรมันจะอลังการงานสร้างขนาดนั้นเลิศอยู่นะ โอ้โหนี่เรากำลังจะเดินขึ้นไปนะคะสู่ยอดพนมรุ้งจำลองนะคะซึ่งเพื่อนโอบอกว่าเหนื่อยมากเลยนะนิด ไม่รู้เดินขึ้นไปได้หรือเปล่าแต่เขาไม่ได้ติดป้ายว่าห้ามเข้านะถ้าไม่ได้ติดแปลว่าเข้าได้ เราพาไปดูความยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ว้าว เป็นยังไงล่ะ คืออย่างนี้ทุกคนถ้าเราต้องไปปราสาทเขาพนมรุ้งอะนะคะเราจะต้องเดินทางจากตรงนี้เนี่ยตรงที่นิดอยู่เนี่ยออกไปอีก60กิโลนะคะซึ่งส่วนตัวนิดเนี่ยนิดรู้สึกว่ามันไกลเกินไปนะคะเราไม่มีเวลานะคะแล้วก็เหนื่อยด้วยนะคะกับการเดินทางเนาะก็เลยรู้สึกว่าเรามาที่เนี่ยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเขาก็จำลองมาไว้นะคะดูรูปจำลองก็ได้ทุกคน ซ้ายขวาก็จะมีหินแกะสลักนะคะจำลองอีกละ ส่วนด้านซ้ายมือทุกคน โอ้ย คนดู มันอะไรทำไมมันยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้เนี่ย โอ้โหโดมสวนแคคตัส ป๊าดดิโถ ทุกคนมันใหญ่มากจริงๆค่ะสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะไม่รู้ว่ามันกี่ไร่กันแน่อยู่ในนี้นี่มาวันเดียวมันจะหมดไหมเนี่ยทุกคน แล้วก็ตอนที่นิดมานะคะตอนนี้นี่เป็นเวลา10 โมงนะคะทุกคนค่ะถามว่ามีแดดไหมมีแสงแต่ว่าดำแน่นอน ฉันเชื่อเลยว่ากลับไปบ้านก็คือดำนะคะเราต้องใช้เวลาสักพักในการฟื้นฟูผิวตัวเองอีกนะคะแต่ว่าบรรยากาศดีมากทุกคนร่มรื่นนี่ขออนุญาตไม่พาไปชมข้างในนะคะเพราะว่านี่ไม่รู้ว่าเขาให้เข้าไปหรือเปล่าเอางี้ทุกคนเดี๋ยวนี้จะไปกินไปหาซื้อน้ำกินก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ เรามีเวลาอยู่ที่นี่เยอะทุกคนโปรแกรมการออกจากบุรีรัมย์ของเราเนี่ยก็คือ3 ทุ่มนะคะเพราะงั้นเนี่ยเรามีเวลาอยู่ที่นี่อีก เยอะ คืออย่างนี้ทุกคนที่นี่เนี่ยมันเหมือนศูนย์รวม community เลยนะ มีทุกอย่างแกอันนี้ก็คือตั้งแต่ทำวีซ่า มีโรงเรียนด้วยนะโรงเรียนสำหรับเด็กแล้วก็มีสถานที่ตรวจคนเข้าเมืองทำพาสปอร์ตนี่มันอะไรเนี่ย community แต่ไม่มีเซเว่นว่ะไม่มีเซเว่นแต่ว่ามี KFC มีแมคโดนัลล์แต่ไม่มีเซเว่นแต่มีวัตสันอยู่ที่นี่ นี่อันนี้ขวดน้ำเขาขวดเท่าไหร่นะ10 บาทมีตู้กดน้ำ10 บาท วิธีเดินทางของนิดนะคะนิดเดินทางจากสถานีรถไฟมาที่นี่เนาะนิดเดินทางโดยใช้ Grab นะคะค่าเดินทางก็104 บาทคือก่อนหน้าที่นิดจะใช้ Grab อะทุกคนนิดไปถามตุ๊กๆแล้วนะคะค่าบริการเนาะเขาถามเลยนะว่าจะไปกี่คนฉันก็เลยบอกว่าอ๋อไป2 คนค่ะไป2 คนตอนแรกก็บอก140อุ้ย140แพงไปแล้วจะไปเท่าไหร่120อุ้ย120หนูไม่ไปค่ะ80ได้ไหมเขาบอก80เขาไม่ไปนะคะนิดก็เลยว่าถ้าจะไป120ก็คือไปแก๊ปง่ายกว่านะคะ นั่งแอร์เย็นๆนะคะไม่ต้องนั่งตุ๊กๆเนาะ ถ้าเกิดว่าใครมานะคะก็นั่งแก๊ปดีกว่านะคะ นั่งแก๊ปนะคะสะดวกสบายกว่านะคะทุกคนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรานั่งพักสักแป๊บนึงนั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนนะคะแล้วเราก็จะไปดูที่สเตเดียมกันนะคะ ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะนี่ตั๋วเป็นตั๋วชมฟุตบอลนะคะรอบเที่ยงครึ่งนะคะคนละ80 บาทนะคะแล้วก็ทุกคนค่ะที่เนี่ยเขารับเฉพาะเงินสดนะคะเมื่อกี้จะสแกนจ่ายแล้วเขารับเฉพาะเงินสดนะคะไม่รับสแกนจ่ายนะคะ ดังนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครจะมานะคะก็ให้เตรียมเงินสดมาด้วยนะคะนี่มันนิดก็โชคดีนะคะที่โอเตรียมเงินสดมาเห็นไหมคะนี่2 คน ด้านในก็จะมีอันนี้เป็น standee นักเตะนะคะน่ารักมากเลย แล้วก็เป็นถ้วยแชมป์ มีดาวด้วย คืองี้ทุกคนคุณเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเราถ่ายคลิปได้นะคะแต่ว่าห้ามไลฟ์สดนะคะอันนี้นิดเข้าใจนะคะในเรื่องของ privacy เนาะในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ อยู่เนี่ยเขาจะพาเที่ยวชมเป็นรอบนะคะก็จะมีรอบ 5:30 รอบเที่ยงครึ่ง บ่ายโมงครึ่ง หรือเปล่านี่ไม่รู้ เอาตรงนะรอบเนี้ย เราสองคนเหมารอบ รอบเที่ยงครึ่งคือเราสองคนเหมารอบไม่มีใครมาเลย อันนี้คือถ้วยรางวัลเหรอถ้วยรางวัลทั้งหมดเหรอทุกคนทำไงดี <laughs> ดิฉันไม่รู้เรื่องฟุตบอลเลยสักนิดหนึ่ง ขอประทานอภัยจริงๆค่ะอ๋อนี่ไงเขามีเขียนปีอยู่ปี 2014 นะคะ ปี 2015 แล้วก็นี่คือถ้วยแชมป์ปีล่าสุด ฤดูกาลที่ 2022 ถึง 2023
ที่นี่ก็เริ่มสร้างมาเมื่อปี 2011 โดยใช้งบทั้งหมดเลย 700 ล้านบาทในการสร้าง
700
ใช่ครับผมก็เป็นสนามที่สร้างเสร็จเร็วที่สุดในโลก
อืม
256 วันเท่านั้น
อืม
เราถูกบันทึกใน Guinness Book World Record ระดับโลกด้วยในส่วนตรงนี้ครับผม และสนามมีทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกัน บรรจุผู้ชมไปทั้งหมดเลย
อืม
32,600 ที่นั่งนั่นเองนะครับผม และก็สโมสรที่นี่ก็เริ่มก่อตั้งมาเมื่อปี 2009 ด้วยกันตอนนั้นมี 2 ทีม มีบุรีรัมย์
ค่ะ
FC กับบุรีรัมย์ PA จากนั้นเราก็มารวมกันเป็น ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจนมาถึงปัจจุบันนั่นเองครับผม
อื ม
ตามที่เราเห็นแต่ละปีเลย ถ่ายได้ครับเก็บได้เรื่อยๆเลย ถ่ายได้เรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปีแต่ละปีปีสำคัญของเราว่าจะเป็นปี 2011 ที่เพิ่งได้แชมป์แรก ก็ได้ 3 ถ้วยเลยไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าไทยลีก FA คัพแล้วก็ ถ้วยไทยลีกนั่นเอง ส่วนปีที่เราได้แชมป์มากที่สุดจะเป็นปี 2015 เราสามารถคว้าแชมป์ทุกรายการของประเทศไทยได้ทั้งหมดเลยถ้วยรางวัลที่มีการจัดการแข่งขันแล้วก็ยังส่งผลให้ปี
อืม
2016 เราสามารถขายเสื้อที่ระลึกได้มากถึง 700,000 ตัวเพราะว่าปีนี้เราเป็นแชมป์เยอะเขาก็รู้จักของเรานั่นเอง
อ๋อ
ส่วนปี 2007 เราก็เป็นแชมป์สูงสุดตลอดกาลของไทยพรีเมียร์ลีก 86 คะแนนเพราะว่าตอนนั้นแข่งมีทีมทั้งหมด 20 ทีม ที่ตอนนี้มันเหลือแค่16ทีม ก็ว่าเป็นปีนั้นเป็นว่าทีมที่เราได้เยอะที่สุดนั่นเองส่วนปีล่าสุดของเราก็คว้าไปทั้งหมดแล้ว2แชมป์แต่อีกวันที่28นี้ก็จะแข่งอีก ที่ธรรมศาสตร์เป็นถ้วยที่3ที่มีการแข่งขันในประเทศไทย3ถ้วย ก็จะเหลืออีกถ้วยหนึ่งที่เราต้องคว้าไม่ได้
สำหรับในปีนี้นะคะ ทีมสโมสรเราคาดว่าจะได้แชมป์ในทุกการแข่งขัน และเราจะซื้อตัวนักเตะ <laughs> มาจาก <laughs> ห้ามพูดห้ามพูด อันนี้เป็นโซนห้องแถลงข่าวนะคะทุกคน อันนี้ก็คือด้านหน้าที่ทุกคนคุ้นเคยกัน ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องประชุมน่ารักน่ารักเนาะ ที่มีเก้าอี้ก็จะมีนักข่าวมา แล้วก็มีสแตน อ๋อไปตั้งกล้องนะคะ อ๋อ อ๋อ เป็นลายเสื้อเหรอคะ
ใช่ครับผมมันก็จะออก
มาจากอะไรนะพลาสติก
เอาขวดน้ำใช่เอาขวดน้ำมาทำเป็นเสื้อใช่เอามาแปรรูปเป็นเสื้อ
ขวดน้ำ อ๋อ
แต่เราไปทำเป็นเส้นใยแล้วทีนี้เราก็มาทอเป็นเสื้อนั่นเอง
อ๋อ
พี่จะจับดูได้ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา 469 บาทแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเหมือนที่ผมใส่เนี่ยก็จะอยู่ที่
ค่ะ
640 บาทนั่นเอง และปี 2018 เป็นปีที่มียอดผู้เข้าชมสนามเราเยอะที่สุดเลยตั้งแต่เคยมีการจัดการแข่งขันมา
ก็
35,573 คน
เต็มทุกที่นั่งไหมคะ เต็ม
ตอนนั้นล้นเลยครับวันนั้นแต่เราก็โดนปรับไป200,000
อ๋อ
บาท
สอง ล้นก็โดนปรับเหรอคะ
ใช่ครับผมแล้วก็เป็นบทเรียนมาก็
อ๋อ
<clears throat> เราก็ตอนนี้ก็ทำให้ตามจำนวนครับผมจำนวน เรียนก่อนเลย
นี่นะโอ้โหเหมือนที่เราเห็นในทีวีเลย
ใช่ครับก็ติดทีมใหญ่ ก็ประมาณนี้
แล้วเวลาเป็นบล็อกอย่างเงี้ยเขาจะแบ่งกันยังไงเหรอคะ ปกติจะมีเบอร์มาติดไหมคะหรือยังไง
เป็นเสื้อนักเตะเลยครับเอาเสื้อนักเตะมาแขวนกัน
อ๋อ แล้วเขามีแบบเรียงลำดับไหมคะว่าอะไรหัวหน้าทีมต้องนั่งตรงไหน
ก็ไม่นะครับผมเขาอยากนั่งตรงไหนก็นั่งเลยแต่ถ้าเป็นโค้ชจะอยู่ด้านหน้าแล้วแต่เป็นหัวหน้าทีมหน้าอยู่ตรงกลางนะส่วนมาก
อ๋อ ห้องนักเตะ ว้าว
ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผมว่า
นี่ห้องเปลี่ยนชุด ห้องนักเตะของเรา
ก็ฝากนี้ได้นะครับผมบรรยากาศนักเตะทีมบุรีรัมย์
นี่ เข้ามาปุ๊บมีตู้เย็น โอ้โห โอ้โห อันนี้ก็คือนักเตะเหรอคะ นักเตะหนึ่งท่าน อันนี้เป็นเครื่อง ออกซิเจน ว้าว ยังเลิศยังเลิศ นี่เวลาเราเป็นนักเตะนะคะ เราก็จะดูตรงนี้ โค้ชก็จะสอนตรงนี้กองหลังอย่าฝากขึ้นไป ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ว้าว ฟุตบอลเล่นเป็นทีม เสมอด้วยกันแพ้ด้วยกันชนะด้วยกัน ไม่มีอยู่จริงค่ะทุกคน <laughs> ส่วนมากถ้าแพ้จะมีคนหนึ่งที่โดนด่าเสมอ <laughs> ไม่ว่าคุณจะเล่นทีมอะไรนะคะ
เดี๋ยวเราเหลือตรงนี้เวลาอีก10 นาทีนะพี่เต็มที่นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปโซนสุดท้ายกัน
ได้ค่ะ
เรื่อยๆนะครับ
เรานั่งอยู่ตรงที่ของทีมเยือน <laughs> เราไม่นั่งอยู่ตรงฝั่งเจ้าบ้านด้วยนะ เรามานั่งอยู่ตรงนี้ 32,000 คนค่ะทุกคนค่ะ น่าเสียดายที่ตอนนี้เขาทำสนามหญ้าใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวนี่จะสวยมากเลย เราต้องรอฤดูกาลหน้านะทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ มาดูฟุตบอลไทยกันเยอะๆค่ะ นี่ทุกคน ตรงนี้คือจุดที่เขาด่ากันเห็นไหม เวลาเขาเชียร์บอลมันๆเขาก็จะวิ่ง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 เห็นไหม โอ้โหมันแจ่มแมว แจ่มแมวจริงเลยทุกคน ตรงเก้าอี้เขาก็จะมีบอก number ด้วยนะคะ เวลาคุณซื้อบัตรซื้อตั๋วมาว่าได้ number เท่าไหร่คุณก็ไปนะคะ เก้าอี้จะเป็นแบบพลาสติกนะคะ สีน้ำเงินเนาะ เดี๋ยวนี้เอานี่ดูก่อน พับนั่งลงมานะคะ เก้าอี้ส่วนมากนี่จะเป็นพลาสติกหมดนะคะ ยกเว้นตัวที่เป็นโลโก้เห็นไหมคะ ถ้าเป็นแบบโลโก้บุรีรัมย์เนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นสีน้ำเงินหมดนะคะ สวยงาม ส่วนสนามหญ้าทุกคนเขาใช้หญ้าจริงนะ ตอนแรกนี่นึกว่าเขาใช้หญ้าเทียม โอ้ยหญ้าจริง ทุกคนนี่เพิ่งเห็น สปอนเซอร์แต่ละฝั่งนี่ไม่เหมือนกันเว้ย ฝั่งนั้นเป็นทรู ฝั่งโน้นเป็นช้าง ฝั่งนั้นเป็น บุรีรัมย์ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น ยามาฮ่า ตรงที่นั่งนักบอลนี่มันจะนุ่มเป็นพิเศษเลยนะโอแล้วก็เก้าอี้เล็กๆนะ หรือว่าตัวนักบอลเขามันเล็กๆวะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เมื่อเราได้ทำการถ่ายรูปจนหนำใจแล้วนะคะ ถ่ายวิดีโอจนหนำใจแล้วเราก็จะไปดูโซนสุดท้ายกันค่ะทุกคน แหมยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ สมฉายา สนาม 32,000 คน แล้วแกคิดดูว่าตอนที่มันเต็มทุกที่นั่งมันจะแบบโอ้ย มันจะต้องแบบยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนตอนมันเต็มทุกที่นั่งอะ อันนี้คือที่ไหนนะคะ
เป็นสตูดิโอครับผมถ่ายภาพ
โอ้
มาเลือกเลย
เป็นที่ระลึก
พี่จะถ่ายกับ
อ๋อ
แฟนพี่แล้วก็ได้
นี่พอเพิบนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกัน
โอเคอะไรเนี่ยโอเคจะตัวเองครับได้นะครับก็สุดท้ายครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วมอง
โอ้ขนาดทั้งหมดเลย โอ้บนสนามเลยโอ้
อันนี้นะครับผมกล้องทางนี้ได้นะพี่ inner มาเลยนะครับผมกล้องอยู่ทางนี้นะครับผมกล้องโอเคพี่จะ inner อะไรได้หมดเลยพร้อมนับ3 2 1โอเค เรียบร้อยครับพี่นี่ ได้ไหม inner ได้ไหม โอเคครับผมอันนี้ที่ไปเขากระโดงยังใกล้ๆเนี่ยแนะนำไปได้นะเขากระโดง ถ้าจะเป็นเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ก็ไปได้
เอารูปนี้นะคะน่ารักดี เก้าอี้นั่งล่าร้านค่ะน่ารักมากเป็นยางนะคะแล้วก็มีไม้กระดาน แล้วก็มีพรีเซนเตอร์ เอาละค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็นิดพาทัวร์ไม่หมดนะคะเพราะว่าที่กว้างมากทุกคนแล้วก็น่าเสียดายนะคะที่สนามช้างอารีน่าของเรานะคะได้ทำการปรับปรุงสนามนะคะทำให้เขากำลังทำพื้นหญ้าอยู่นะคะถ้าเกิดว่าเรามาตอนที่พื้นหญ้าเขียวๆเนี่ยจะสวยมากกว่านี้มากเลยนะคะแต่ว่านี่ก็อยากให้ทุกคนมานะนิดว่าถ้ามาตอนที่เขามีแข่งอะทุกคนมันจะสนุกมากแน่เลยขนาดเราเข้าไปอะเรายังเห็นถึงความอลังการงานสร้างเลยเนี่ยขนาดนิดไม่ใช่คนบุรีรัมย์นะคะแล้วก็นิดก็ไม่ได้ชอบฟุตบอลขนาดนั้นนะนี่ยังรู้สึกว่ามันสนุกอะมันน่าสนุกอะกีฬามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะทุกคนค่ะยังไงนี่ก็อยากให้ทุกคนมานะสำหรับวันนี้ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวนี้จะต้องขอตัวลาแล้วเพราะว่าเราอยู่ที่นี่กันนานมากๆเลยค่ะถ้าเกิดว่ายังไงนะคะถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้นิดขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ส่วนนั่นนะคะคือคนอ้วนที่ไม่ยอมพาเราไปนะคะไม่ใช่คนอ้วนคนเลวเราซูมหน้าให้ดูทุกคนบอกว่าเคยมาแล้วแต่ไม่พาไปดูนะคะเป็นคนเลวมองพุ่นเป็นแค่ตาจำลองไปเฮาไปเบิ่งนี่เฮาเกิดจังไปจังสั่นเฮาไปจังสี่เฮาไปจังสั่นเร็ว <laughs> หลอกมันมาหลอกมันมา <laughs>